เป็นไงบ้างคะนักเรียนคุณครูเลียนแบบหมีขั้วโลกเหมือนไหมคะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะมาพบกับ Kru Gift คนเดิมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gift ก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งมีชีวิตนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะในกลุ่มของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะคุณครูก็จะมีการแบ่งกลุ่มโดยใช้สัญลักษณ์นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะจะแทนแล้วก็ทำให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะโดยสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้วยกันนะคะก็จะมี2สิ่งมีชีวิตขึ้นไปนะคะโดยสัญลักษณ์นี้ก็จะแบ่งดังนี้นะคะสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนะคะเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์นะคะส่วนสัญลักษณ์เครื่องหมายลบนะคะนักเรียนแทนด้วยสิ่งมีชีวิตที่เสียผลประโยชน์นะคะนักเรียนส่วนสัญลักษณ์เครื่องหมายศูนย์นะคะแทนด้วยสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะคะอ่ะอย่ารอช้ากันเลยเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มสิ่งมีชีวิตแรกนะคะซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้เรียกมันว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต การได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะคือสิ่งมีชีวิต2ชนิดอยู่ด้วยกันและได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะโดยแทนสัญลักษณ์ด้วยบวกแล้วก็บวกนะคะสิ่งมีชีวิต2ชนิดนี้สามารถแยกกันอยู่ได้นะคะซึ่งถ้าแยกกันไปแล้วก็ไม่เกิดผลใดๆกับ2ฝ่ายเลยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะควายนะคะนักเรียนควายอยู่กับนกเอี้ยงนะคะควายได้ประโยชน์จากนกเอี้ยงคือนกเอี้ยงช่วย กินแมลงที่อยู่บนหลังควายนะคะส่วนนกเอี้ยงได้ประโยชน์คือนกเอี้ยงได้อาหารจากควายนั่นเองนี่คือทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์นะคะต่อมาเป็นผีเสื้อกับดอกไม้ผีเสื้อกับดอกไม้นะคะก็คือผีเสื้อได้กินน้ำหวานเป็นอาหารส่วนดอกไม้นะคะก็ได้ให้ผีเสื้อช่วยผสมเกสรเพื่อขยายพันธุ์นะคะนี่คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันมาดูตัวอย่างต่อไป ก็คือมดดำกับเพลี้ยนะคะมดดำกับเพลี้ยนะคะก็คือได้ประโยชน์อย่างนี้มดดำนะคะ ก็จะได้อาหารจากเพลี้ยส่วนเพลี้ยก็จะอาศัยมดดำนะคะโดยที่มดดำจะพาเพลี้ยเนี่ยไปดูดน้ำหวานนะคะตามเกสรดอกไม้ต่างๆนะคะจากนั้นเมื่อมดดำนำเพลี้ยไปส่งไว้ที่เกสรดอกไม้นะคะแล้วมดดำก็ทำการ ไปดูดน้ำหวานจากบริเวณตูดของเพลี้ยนะคะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย มาดูอีกอันนะคะปูเฉสวนกับดอกไม้ทะเล ปูเฉสวนกับดอกไม้ทะเลก็คือได้ประโยชน์อย่างไรนะคะปูเฉสวนนะคะได้ประโยชน์ก็คือให้ดอกไม้ทะเลป้องกันอันตรายให้แก่มันนะคะส่วนดอกไม้ทะเลก็คือ ได้อาหารจากปูเสฉวนนะคะนี่คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ต่อมา ภาวะที่สองเราเรียกมันว่าภาวะพึ่งพากันซึ่งภาวะนี้นะคะนักเรียนเป็นภาวะที่ไม่สามารถแยกกันได้นะคะซึ่งเหมือนกับภาวะแรกคือ ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์คือบวกกับบวกนะคะแต่แยกกันไม่ได้นะคะถ้าแยกกันเมื่อไหร่ทั้งสองฝ่ายตายทันทีนะคะ ทีนี้มาดูค่ะตัวอย่างเช่นลากับสาหร่ายนะคะลากับสาหร่ายอยู่รวมกันเป็นดอกสีอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนนี่เรียกว่าไลเคนนะคะซึ่งไลเคนก็จะมีลักษณะสีที่แตกต่างกันไปหลายชนิดสีเหลืองสีเขียวสีขาวนะซึ่งก็เกิดจากลาและสาหร่ายทีนี้เกิดได้ยังไงก็คือลาได้ประโยชน์จากสาหร่ายคือลาจะได้อาหารจากสาหร่าย ส่วนสาหร่ายอาศัยความชื้นในการสร้างอาหารจากรานะคะถ้าสมมุติว่าสองฝ่ายก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือลาหรือสาหร่ายแยกออกไป ตัวอย่างเช่นคุณครูบอกว่าราไม่มีราสาหร่ายจะสร้างอาหารได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่มีราก็ไม่มีความชื้นสาหร่ายก็จะตายไปหรือถ้า ไม่มีสาหร่ายราจะเอาอาหารที่ไหนก็ไม่มีราก็จะตายไปนะคะต่อมามาดูตัวอย่างที่สองเขาเรียกมันว่าแบคทีเรียกับปมรากถั่วในรากถั่วนะคะจะมีปมเม็ดๆเห็นไหมคะปมเม็ดๆนั้นเรียกว่าปมรากถั่วในปมรากถั่วนะคะจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งอาศัยอยู่เราเรียกมันว่า แบคทีเรียไรโซเบียมนะคะไรโซเบียมได้ประโยชน์อะไรจากรากถั่วไรโซเบียมได้ที่อยู่อาศัยก็คืออยู่ในปมรากถั่วส่วน ปมรากถั่วได้ประโยชน์จากไรโซเบียมก็คือให้ไรโซเบียมตรึงไนโตรเจนให้กับตัวของมันเองนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ประโยชน์ร่วมกันเพราะถ้าแบคทีเรียไรโซเบียม ขาดปมรากถั่วไปก็จะตายเพราะไม่มีที่อยู่มันเป็นแบคทีเรียที่ต้องอยู่ในรากถั่วโดยเฉพาะนะคะนักเรียนจำไว้เลยต่อมาถ้า ปมรากถั่วไม่มีไรโซเบียมอยู่ในราก ปมรากถั่วก็จะตายเหมือนกันเพราะไม่มีใครตรึงไนโตรเจนให้กับมันนะคะอันนี้คือในภาวะที่เป็น ภาวะพึ่งพากันนะคะมาดูอีก2ตัวอย่างนะคะก็คืออันนี้เป็น โปรโตซัวในลำไส้ปลวกและอีกอันนึงก็คือไลเคนนั่นเองแต่เป็นไลเคนที่เป็น ต่างจาก ที่คุณครูยกตัวอย่างมาจากสไลด์ก่อนหน้านี้อันนั้นจะเป็นไลเคนสีเหลืองอันนี้จะเป็นไลเคนสีเขียวคุณครูขึ้นไปให้นักเรียนดูว่ามันมีไลเคนหลายชนิดที่สีที่แตกต่างกันไปเรามาดูตัวนี้แบคทีเรีย ขอโทษค่ะอันนี้คือโปรโตซัวในลำไส้ปลวกมันได้ประโยชน์ด้วยกันยังไงปลวกได้ประโยชน์ก็คือให้โปรโตซัวนะคะโปรโตซัวก็คือแบคทีเรียนะคะย่อย อะไรย่อยไม้หรือย่อยอาหารที่ปลวกมันไปกินมาเนี่ยในท้องเนี่ยย่อยนะคะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดซึมเข้าร่างกายนะคะส่วน โปรโตซัวได้อะไรจาก ปลวกนะคะก็คือได้ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะคืออาศัยอยู่ในร่างกายของปลวกเมื่อ2ชนิดนี้หรือ2ฝ่ายนี้ แยกกันอยู่นะคะนักเรียนก็จะเสียชีวิต ต่อไปภาวะที่3หรือกลุ่มที่3เราเรียกว่าภาวะอิงอาศัยภาวะนี้จะมีฝ่ายหนึ่งคือได้ประโยชน์ก็คือเป็นบวกแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะนักเรียนไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์ก็คือเป็นศูนย์นะคะตัวอย่างเช่นฉลามกับเหาฉลามคำว่าเหาฉลามไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวเหาเหมือนที่อยู่บนหัวเรานะคะเหาหมายความว่าสัตว์ชนิดเล็กๆที่คอยเกาะอยู่ตามหางอยู่ตามซอกอยู่ตาม หัวฉลามเนี่ยค่ะอยู่ตามเนี้ยเกาะไปทำไมเกาะไปเพื่ออาศัยหรือกินอาหารกับฉลามซึ่งฉลามไม่ได้ไม่เสียประโยชน์เลยเพราะว่าฉลามเนี่ยเขาก็ต้องกินอาหารอยู่แล้วถูกไหมคะเมื่อเศษอาหาร จากเหลือจากฉลามที่กินหลุดลอยมาเหาฉลามที่เกาะไปด้วยเนี่ยก็จะกินเศษอาหารเหล่านั้นนะคะคือ เหาฉลามก็จะได้ประโยชน์คือเป็นบวกส่วนฉลามก็เป็นศูนย์นะคะ ต่อมาค่ะ ปลากับปะการังหรือปลานีโม่นั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนปลากับปะการังได้ประโยชน์ยังไงปลา หรือปะการังได้ประโยชน์ปลาได้ประโยชน์นะคะเพราะอาศัยปะการังหลบภัยใช่ไหมคะส่วนปะการังไม่ได้และไม่เสียประโยชน์นะคะ นกทำรังบนต้นไม้นกได้ประโยชน์ก็เป็นบวกส่วนต้นไม้ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ค่ะมาดูกล้วยไม้กับต้นไม้ใหญ่และ เฟิร์นกับต้นไม้ใหญ่สองชนิดนี้ เหมือนกันนะคะนักเรียนแต่คุณครูให้ดูว่ามันมีความต่างก็คือต้นกล้วยไม้กับต้นเฟิร์นนะคะให้ดูแค่ว่า ชนิดของรากของมันต่างกันทีนี้มันได้ประโยชน์อย่างไรนะคะต้นกล้วยไม้กับต้นเฟิร์นได้ประโยชน์คือได้ที่อยู่อาศัยจากต้นไม้ก็คือเอารากตัวเองไปเกาะอยู่ใช่ไหมคะแต่ถามว่าต้นไม้เสียประโยชน์ไหมไม่เสียประโยชน์นะคะเพราะว่ารากของกล้วยไม้กับเฟิร์นเนี่ยไม่ได้เจาะลึกหรือไปแย่งอาหารจากต้นไม้ใหญ่มันแค่อาศัยเกาะอยู่เฉยๆนี่คือภาวะอิงอาศัย ต่อมาภาวะล่าเหยื่ออันนี้คุณครูคิดว่านักเรียนจะต้องมีความเข้าใจดีแน่ๆภาวะล่าเหยื่อหมายความว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นบวกคือได้ประโยชน์แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นลบนะคะนั่นเลยคือเสียประโยชน์ทีนี้ในภาวะล่าเหยื่อผู้ที่ได้ประโยชน์เราจะเรียกว่าผู้ล่าส่วนผู้ที่เสียประโยชน์เราจะเรียกว่าเหยื่อนะคะทีนี้ตัวอย่างเช่นสิงโตกับม้าลาย สิงโตกับม้าลายสิงโตเป็นผู้ล่าได้ประโยชน์ม้าลายเป็นเหยื่อถูกสิงโตกินก็เป็นผู้เสียประโยชน์กบนะคะนักเรียนกบนะคะแมลงเป็นเหยื่อกบ เป็นผู้ล่าเพราะฉะนั้นกบได้ประโยชน์แมลงเสียประโยชน์นะคะ มาดูตัวอย่าง เหยี่ยวกับปลาเหยี่ยวกับปลาปลาเป็นผู้ล่าปลาได้ประโยชน์เป็นบวกส่วนเหยี่ยว ขอโทษนะคะนักเรียนเอาใหม่เหยี่ยวเป็นผู้ล่าเหยี่ยวได้ประโยชน์นะคะเป็นผู้ล่าส่วนปลาเป็นเหยื่อเสียประโยชน์เป็นลบนะคะทีนี้มาดูแมงมุมกับจิ้งจกแมงมุมเป็นผู้ล่านะคะส่วนจิ้งจกเป็นเหยื่อนะคะอันนี้คือตัวอย่างภาวะล่าเหยื่อ ทีนี้มาดูภาวะสุดท้ายเรียกมันว่าภาวะปรสิตภาวะปรสิตเหมือนกับภาวะล่าเหยื่อคือคนที่ได้ประโยชน์จะเป็นบวกส่วนคนที่เสียประโยชน์จะเป็นลบนะคะนักเรียนทีนี้ แต่มันจะต่างกันตรงที่เราจะไม่เรียกว่าผู้ล่าและเหยื่อแต่เราจะเปลี่ยนเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์เรียกว่าผู้อาศัยส่วนผู้ที่เสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัยคือคนที่เป็นฝ่ายที่เป็นบวกเรียกว่าผู้อาศัยฝ่ายที่เป็นลบเรียกว่าผู้ ถูกอาศัยทีนี้ตัวอย่างเช่น ต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่นะคะต้นฝอยทองกับต้นไม้ใหญ่และกาฝากกับต้นไม้ใหญ่ซึ่ง2ชนิดนี้นักเรียนจะแตกต่างจาก ภาวะเมื่อกี้นะคะคือต้นกล้วยไม้ กับต้นเฟิร์นนะคะต้นฝอยทองกับต้นกาฝางเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เป็น ผู้อาศัยอยู่กับต้นไม้แต่เป็นผู้อาศัยที่อาศัยโดยการไปแย่งน้ำแร่ธาตุอาหารจากต้นไม้ที่มันอาศัยอยู่มันก็เลยกลายเป็นปรสิตนะคะ ส่วนต้นไม้ก็เสียประโยชน์นะคะนักเรียนโดยที่โดนแย่งสารอาหารหรือดูดแร่ธาตุสารอาหารไปหมดเลยนะคะก็คือเป็นผู้ถูกอาศัยนะคะมาดูตัวอย่างต่อไปหนอนกินใบไม้หนอนเป็นผู้อาศัยนะคะได้ประโยชน์ส่วนใบไม้เป็นผู้ถูกอาศัยคือผู้ถูกหนอนอาศัยอยู่นะคะเสียประโยชน์เพราะว่าหนอนกัดกินใบไม้หมดเลยนะคะรวมไปถึงเหา ของคนเหา อยู่ในคน คนตัวเราเนี่ยเป็นผู้ถูกอาศัยเหาเป็นผู้อาศัยเหาได้ประโยชน์เป็นบวกคน เป็นผู้ถูกอาศัยเป็นลบนะคะ ต่อมาเห็บหมัดอยู่ที่อยู่ในสัตว์นะคะก็คือเห็บเป็นผู้อาศัยได้ประโยชน์หมัด ก็เป็นผู้อาศัยได้ประโยชน์ส่วนสุนัขแมวรวมไปถึงวัวหรือสัตว์ชนิดต่างๆที่มีเห็บหมัดเหล่านี้จะกลายเป็นผู้เสียประโยชน์นะคะ อันสุดท้ายพยาธิในคนและสัตว์พยาธิในคนและสัตว์นักเรียนดูน่ากลัวเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนกินอาหารเนี่ยต้องกินอาหารที่สุกนะคะพยาธิในคนเนี่ยเป็นปรสิตนะคะเพราะว่ามันอะดูดแย่งสารอาหารที่เขาบอกว่าใครที่เป็นพยาธิจะร่างกายผอมใช่ไหมเพราะโดนพยาธิใครที่มีพยาธิในร่างกายเนี่ยจะตัวผอมเพราะโดนแย่งสารอาหารไปหมดนั่นแหละค่ะพยาธิเนี่ยแถมพยาธิยังส่งผลให้เป็นโรคด้วยนะคะนักเรียนมันจะได้ประโยชน์ส่วนตัวคนหรือตัวสัตว์ที่มีพยาธิอาศัยอยู่เนี่ยเราก็จะเสียประโยชน์ไปนะคะอันนี้คือภาวะทีนี้คุณครูก็จะมาสรุปนะคะ ทั้งหมดว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้วยกันรวมกันเนี่ยมีการรวมกันอยู่กันกี่5ภาวะนะคะภาวะที่1เราเรียกว่าภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันแยกกันอยู่ได้เป็นบวกบวกภาวะที่2นะคะเป็นภาวะ พึ่งพากันแยกกันอยู่ไม่ได้เป็นบวกบวกภาวะที่3เรียกว่าภาวะอิงอาศัยนะคะคือบวกกับ0นะคะนักเรียนภาวะที่4นะคะคือภาวะล่าเหยื่อนะคะบวกกับลบนะคะนักเรียน บวกก็คือผู้ล่า ลบคือเหยื่อนะคะภาวะที่ 5 ค่ะ เป็นภาวะปรสิตนะคะ บวกกับลบ คนที่เป็นบวกฝ่ายที่เป็นบวกเรียกว่าผู้อาศัย ส่วนฝ่ายที่เป็นลบนะคะ เสียประโยชน์เรียกว่าผู้ถูกอาศัยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ ที่ได้เรียนกับคุณครู และสิ่งสำคัญนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ และนำความรู้นี้นะคะ ไปใช้ในการทำใบงานที่คุณครูได้ ให้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย